อยากอยู่กับเราเอาไว้เขามีมีแต่ง
งอแต่ก็มีลูก
มีมีมี คนทนมากไม่ทนมาก
เอียงคือเอาไว้ตัด
อืม
อันนี้ไว้สำหรับอ่าขึ้นไปนั่งแต่งผลแต่งอะไร
อืม
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อตีน
หวาน
หมด
เนี่ยกินได้
แต่เขามีลูกนะเจ็ด
อันนี้ก็คือหมดหมดฤดูกาลแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
หมดฤดูกาลละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะประกาศปิดสวน
หวาน
เนี่ย
ปิดสวนแล้วแล้วหน้าสวนยังมีอยู่ไหมหรือไม่มีแล้ว
ก็มีอย่างที่เหลือเนี่ย
อ๋อยังมีอยู่ยัง
เพราะว่าบางทีคนไม่ดู
ยังได้กินอยู่
ไม่ดูเพจ
ครับ
บางคนไหลมาเราถ้าประกาศหมดเลยแล้วก็ปิดนะมันไม่ได้ คือปิดก่อนแล้วคนก็ไหลมาบางทีไม่ดู
นั้นหนูดูเขาเห็นน้องพูดว่าจะปิดฤดูกาลรีบมาเลย
อ่าแต่ปิดแล้วยังมีอยู่นะมีอยู่ต้องขยับว่า
เขาบอกว่าอ๋อปิดฤดูกาลส่งนู่นแต่หน้าสวนยังมีปกติ
นี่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 อันนี้
เพจ
อันนี้อันนี้อันนี้หน่อที่ไม่ดีเลยนะ
เดี๋ยว ครับ
หน่อเลวร้ายมากเลยเนี่ย
อืม
ก็ยังได้สอง
ลูกชายมาปลูก
ยังได้สองทลายนะ
อ่าสามทลายตัดไปทลายแหละ
อ้าวเหรอ ได้แล้ว
อันนี้น่าจะปี
เนี่ยตอนท่านี้ก็มีลูกแล้วหน่อมันไหม
อันนี้น่าจะปีปีกว่าปีประมาณแปดเดือนเลยผมไม่โกหกปีแปดเดือนแล้วเพราะมันช้ำมาก เชื้อราติดช้ำมากก็มาแค่นดูแลก็ถือว่าได้กินสามทลายปีนี้
อืม
เยอะ
นี่อันนี้แกะใหญ่ต้องมันกิน
นี่นี่ดู
ลูกลูกใหญ่โอ้ยทลายสิบกิโลแต่มั้ง
สไลด์เริ่มเลยนะ
อ่าสิบกว่าโล
แค่ละปล่อยเลยละไม่ได้
นี่ลูกใหญ่ เดี๋ยวให้กินดู อันนี้ลูกใหญ่
ใหญ่เกินโอ้โห ดูนี่
อันนี้เกรดเขาเกรดพรีเมียมคือเขาก็ต้องขายโลสามร้อยไงเนี่ย
อืม
นี่ ลูก
ลูกใหญ่มาก
จะพอๆกันมายงชิดเลยเนาะ
โอ้โห
แต่ที่ตัดไปรับใหญ่กว่านี้ที่ที่ที่
ทีมันถ่ายใต้นี่เนาะ
ที่พวกคนมีเงินเขามาซื้อกันนั้นน่าจะ
นี่ทีมาดูนี่นี่ อันนี้
โอ้โทษอันนี้นะลองชิมกันลูกก่อน
อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะตัดได้แล้วนะมั้ง
ต้อง
ป้าป้าป้า
อ๋อนี่ที่ที่ศรีสะเกษกับบุรีรัมย์ก็ต้นไอ้เนี่ยลูกขนาดนี้เนี่ย
นี่
ลูกใหญ่มาก
ที่ผมบอกว่าเขานั้น
ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลูกเดี๋ยวค่อยลูก
พอพอพอ พอแล้ว
ใหญ่
เพราะ
โอ้โห
อันนี้เกรดเขาจัมโบ้ไง
อืม
แต่ที่ที่ตัดไปแล้วพวกเศรษฐีเขามาซื้อน่ะคนมีเงินเขาซื้อเลยยกทลายเลย
แล้วอย่างนี้ อย่างนี้
ใช่
อืม
ทลายหนึ่งน่าจะสิบแปดกิโลเขาซื้อซื้อโลสามร้อยเป็นเงินเท่าไหร่คิด
ใช่
สิบแปดกิโล
ใช่ไหม
ครับ
สิบโลสามพัน แปดโลสามแปดยี่สี่
สามยี่สิบเจ็ด
ครับ
ก็เป็นเงินสี่พันแปด
พอเลยนะ
ครับนี่ลุงจันทร์เจ้าของสวนก็แนะววิธีการคิดนะครับ
สี่พันแปดเลยนะเนี่ยตัดไปเนี่ยสี่พันแปดทั้งหมด เดี๋ยวเขามาเห็นก็ซื้อเลยเนี่ยยกทลาย
เนื้อเยอะมากเลยเนาะ
เนื้อเยอะเนื้อเยอะเนื้อเยอะมาก
ก่อนจะปลูกลำไยนี้ผมคิดว่าไอ้
เนี่ยอยากคิดอันนี้น่าจะมีลูกปีหน้านะสามต้นนะผมทดลองก่อน
กล้วยนี่เป็นกล้วยพี่เลี้ยงใช่ไหมครับที่
อาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
หน่อใครจะเอามาได้นะผมไม่ไม่ขายให้ฟรี
ครับ ครับ
หน่อมัน
กล้วยอะไรเนี่ย
เป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงให้ลำไย
กล้วยน้ำว้า น้ำว้าเปลือกบาง
อ๋อ เอาไว้
อ๋อต้องใช้เป็นพี่เลี้ยงคืออะไร
มันจะเป็นอันนี้ลองทดลองดูว่าไม่ต้องพี่เลี้ยงก็ได้
ปลูกต้นไม้ก็ไว้ร่มมันนั่นไง
ครับ
เพราะทนเพราะผม
อ๋อ
ที่ผมขายพันธุ์นะผมไว้เลี้ยงลำไรก่อน
ครับ
ในร่ม แล้วก็มาลำไร แล้วก็มาแดดแจ๋
ครับ
เพราะว่าผมต้องเพาะไว้ประมาณแปดเดือนอ่ะ ผ่านผ่านหนาว ร้อน
ครับ
แล้วก็ฝน แล้วถึงจำหน่ายเพราะผมขายถูกขายต้นประมาณนี้ก็ห้าร้อยเอง
เห็นเมื่อกี้ลูกชายบอกว่าอ่าเป็นวิศวกรด้วยใช่ไหมครับครับ
อ่าแล้วก่อน
แล้วก็แบ่งเวลามามาทำสวน
ครับเก็บเงินเอาเงินโบนัสมา
ครับ เงินโบนัสจากเงินกินเหล้า
มันทำเป็นวิศวะนะ
ครับ
เพราะว่าเดือนหนึ่งหกเจ็ดหมื่น
ครับ
ก็ต้องมาทำอย่างนี้ เพราะนี่ทำแค่เดือนเดียวก็ล้านกว่า
คุ้มกว่า แต่เขาเก่งเนาะ
สองล้านกว่า
ครับ
น้องอายุเท่าไหร่น่ะ
อ่าสามสิบสี่
มันเด็ก
สามสิบสี่หลักการเขาดี
นี่พี่แจ๊ดบอกว่าเขาจบวิศวะแต่เขาออกจากวิศวะเขาออกจากงานนะจ๊ะมาทำมาทำไอ้นี้จริงเหรอพี่แจ๊ดวิศวะมันก็เกือบแสนแล้วนะ
อ่า เพราะว่า เพราะว่าการดำรงชีวิตก็คือทำนาเนี่ยมันไม่มีใครรวย
เงินเดือนน่ะ วิศวะน้องมันเรียน วิศวะก็เกือบแสน
ครับ
เพราะพวก
ลาออก ลาออก
พวกสืบทอดอำนาจอะไรต่างๆไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนคือเขาจะให้ชาวนานี่จนลง เพื่อปกครองง่าย
ครับ
ผมกล้าพูดเลยนะ
ครับ
เขาถามว่า แล้วถ้าให้ชาวนารวยแล้วใครจะจน ชาวไร่ชาวนารวยแล้วใครจะจน
อืม ครับฟัง
แล้วเราจะปกครองเขาได้
ฟังเอาพี่น้องฟังเอาครับครับ
อันนี้ข้อคิดผมนะ
ครับ
ไอ้เขาจะพูดผมคิดว่าเขาต้องต้องลักษณะนั้น ฉะนั้นชาวนาไม่มีโอกาสที่จะรวยได้เลยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เจ็ดแปดร้อยปีก็อยู่อย่างนี้
งั้นเราต้องมาเปลี่ยนความคิดจาก
อ่า